สวัสดีครับข่าวสั้นจังหวะวันนี้ทาง CGM48 ได้ประกาศเปิดตัวอัลบั้มชุดแรกเป็นของวงครับโดยเพลงแรกเปิดตัวมีชื่อว่า eien pressure นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับโดยเพลงนี้ต้นฉบับเป็นของ AKB48 โดยมีชิมาซากิฮารุกะเป็น center ในปี 2013 แล้วปี 2021 CGM48 ได้เอาเพลงนี้มาร้องโดยมีเซมัสึได้แก่ มามิง ออม พิม แองเจิล พัน ฟอร์จูน นีนี่ เหมย คณิง ปิ๊ง สีตา ไข่หวาน ปริมะ เคียร่า เจเจ และเพลงนี้ได้ center เป็นน้องแชมพูครับ ก็ยินดีกับน้องแชมพูที่ได้ติด center นะครับและยินดีกับน้องๆทุกคนที่ติดเซมนะครับโดยเฉพาะน้องเคล่าและน้องเจเจนะครับที่ติดครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ